โอเค ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านของ Izvestia Channel นั่นเองนะครับผมวันนี้เนี่ยเราอยู่กับ Grow a Garden อัปเดตใหม่นะผมอัปเดต Seed Stage นั่นเองนะครับผมก็ อีเวนต์นี้เป็นอีเวนท์ที่ค่อนข้างเรียบง่ายและใช้แล้วก็เล่นง่ายด้วยนะสำหรับผมคิดว่าเล่นง่ายนะเพราะว่าก็แค่ นั่งซื้อนั่งปลูกไปนั่นเองนะครับผมอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราจะพูดง่ายๆก่อนนั่นเองผม Seed Stage อีเวนต์อันนี้มีอะไรบ้างนั่นเองนะผมก็คือเป็นการ ทำการปลูกเจ้า Evo นั่นเองนะครับผม Evo ที่นี่คือจะมีให้เราซื้อในนี้เลยนะจะมี Show me the stage 1 seed นะครับผมก็เราก็เข้าไปซื้อในนี้ ซึ่งจะมีตั้งแต่ Beetroot Blueberry Pumpkin ถึง Mushroom เลยนั่นเองนะครับผมรางวัลนะครับผมถ้าเราเปลี่ยนจากขั้น 1 ไปขั้น 2 เนี่ยนะครับผมเราจะได้ 1 อันในพวกนี้นั่นเองนะครับผมขั้น 2 จากขั้น 2 ไปขั้น 3 เนี่ยก็จะมีพวกนี้นะครับผมจากขั้น 3 ไปขั้น 4 เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นั่นเองซึ่ง หลักๆมันอยู่ที่ขั้น 3 ไปขั้น 4 ครับเพราะว่าขั้น 3 ไปขั้น 4 เนี่ยค่อนข้าง OP เลยนะครับผมเพราะว่า มันมีแพ็คใหม่ นะครับผมกับที่ OP จริงๆก็คือ เจ้า Jungle Egg กับ Exotic Pack ใหม่นั่นเองนะครับผมสำหรับสายฟรีที่ อยากได้ผักรุ้งอยู่ในนี้แล้วนั่นเองนะครับผมแล้วก็ อัปเดตนี้นะครับผมมีเพิ่ม Battle Pass เข้ามาหรือเป็น Pass ของ Grow a Garden นะครับผมซึ่งก็จะมีสัตว์ใหม่ให้เรานั่นเองนะก็มีแพ็คใหม่เหมือนกันอีกทีนึงมีแพ็คใหม่แล้วก็สัตว์ใหม่ด้วยอันนี้ค่อนข้างโอเคเลย ใครอยากได้ก็มาเติมได้นั่นเองนะครับผม749 Robux ซึ่ง อาจจะยังไม่เติมนะผมอะไรอย่างนี้ซึ่งผมได้ทำไว้แล้วนะครับผมสำหรับไอ้พวกผักที่ ต้องใช้นะครับผมก็เผื่อมาให้ทุกคนดูว่าผมต้องใช้อะไรบ้างนะครับผม อันนี้จะเป็นขั้น 1 ขั้น 2 ขั้น 3 อยู่ไหนอ่ะขั้น 3 อยู่นี่ นะครับผมเราจะแลกบีทรูทก่อนจะแลกบีทรูทก่อนเลยนะครับผมจะมีนี่1ขั้น 2 และขั้น 3นะครับผมโอเคเราจะเริ่มที่ขั้น 1 ก่อนนะมาดูกันว่าขั้น 1 จะได้อะไรนะ ปึ๊บ เราได้ normal seed pack มานะครับผมและเห็นไหมครับบีทรูทเราเนี่ยจากขั้น 1 จะเป็นขั้น 2 ให้เลยนะครับจะเป็นเมล็ดขั้น 2 ให้เรานะเมล็ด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 อ๋อใช่ผมมีอยู่แล้วนี่หว่า นี่นั่นเองนะครับผมจะเป็นเมล็ดขั้น 2 ให้เรานะครับผมโอเคแล้วถ้าจากขั้น 2 เนี่ยจะเป็นขั้น 3 นั่นเองนะครับผม ใคร แผ่นดินไหวนิดหน่อยครับทุกคนไป ได้เป็นโอ้นี่ได้แพ็คใหม่มาแล้วทุกคนผมได้แพ็คใหม่มาแล้วอยู่ไหนวะนี่นะครับผมแล้วก็เป็น seed pack ขั้น 3 นะครับผมและจากขั้น 3 ไปขั้น 4 อันนี้จะเป็นของที่ OP ผมอะเอาอะไรก็ได้ครับผมที่ไม่ใช่ Mystical Egg แค่นั้นเลยครับ ไปฮะ และผมได้ Mythical Egg ครับ ขอบคุณนะ อะไรก็ได้ ก็เลยเอานี่มาเลยซะเลย ก็ประมาณนี้แล้วเราก็เอาพวกเมล็ดเนี้ยมาปลูกต่อนะ คือมันจะปลูกต่อได้เรื่อยๆเลยนั่นเองนะครับผมจนถึงขั้น4อ่ะโอเค ผมก็จะปลูกไว้นะครับ อันนี้ขั้น 4 อันนี้ขั้น 3 ขั้น 1แล้วผมก็ ปลูกไปครับโอ้ยมีขั้น2โอเค มีขั้น2อยู่เราก็ปลูกไป และอันนี้ก็จะเป็นขั้น3ของบลูเบอร์รี่นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นขั้น2ซึ่งเราจะแลกให้หมดเลย แล้วจะมาดูกันนะครับว่า Evo Beetroot ขั้น4เนี่ย มันทำอะไรได้บ้างนะครับผม อันนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อ อ้าว ผมกดเผลอกดเข้าไปแฮะ ไม่เป็นไร ถือว่าผิดพลาดนะ ไม่รู้มันคืออะไรนะผม โอเค เดี๋ยวเราจะ เอาอันเนี้ย ไปแลกดูนะครับผม นี่ครับผม เริ่มที่จากบลูเบอร์รี่ขั้น2ก่อน ได้ Master Sprinkler นะ โอเค แล้วก็ได้ขั้น3มา แล้วเอาขั้น3แรกไปล่ะ เฮ้ย ลืมซื้อมาเลย Mushroom มาแล้วครับทุกคน อันนี้ของดีผมขออนุญาตซื้อเลย โอเค แล้วเราก็แลกอันนี้ไป ได้ level up Lollipop อันนี้ดีครับผม ต่อไปครับเป็น Pumpkin ขั้น2ฮะ ได้ Master Sprinkler กับ Pumpkin ขั้น3ซึ่ง โอเคนะ ไม่แย่ อีเวนต์นี้ค่อนข้างเล่นง่ายนะครับผมสำหรับใครที่ เป็นสายปลูกอยู่แล้วก็อันนี้อีเวนต์นี้ก็น่าจะตอบโจทย์นิดนึงนะครับผม แต่มุมมองผมก็คิดว่าอาจจะได้ของ มันอาจจะมีให้แลกแบบทีเดียวหน่อย มันน่าจะโอเคนะ แบบมากดทีละอันมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มาผมมาเปิดแพ็ค normal ก่อน Dragon Fruit ได้พีช แล้วก็ Watermelon แล้วมาเปิดแพ็คใหม่เลยครับ ไป ได้ Blue Raspberry นะครับผมก็สวยนะ เดี๋ยวเรารอ อีกสักนิดนึงแล้วกัน นี่ อันนี้ไปแลกเลย ผมได้ pet name reroll มา ซึ่ง ไม่ได้ทำอะไรเยอะฮะ เอาไว้เปลี่ยนชื่อเฉยๆอ่ะ แล้วเราก็มาปลูกครับ ก็ปลูกไปเหมือนเดิมครับ ก็ใช้วิธีปลูกรดน้ำปกติทั่วๆไป ก็ตั้งแต่ทำเรียบร้อยนะครับผมใช้เวลาทำแป๊บหนึ่งแหละก็ไม่นานก็นานอยู่แหละโอเคก็ได้มาแล้วประมาณนี้นะครับผมสำหรับผล EVO นะก็มี EVO ขั้น3แล้วก็ขั้น1ผสมกันไปนะครับผมก็ เรามาดูกันนะครับว่าเราจะมีอะไรบ้างนะแถวแรกก่อนเลยนะครับผมจะมีขั้น3ของ Beetroot นะครับผมมาดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้างครับโอเค ฮึบ ได้โอ้ได้แพ็คใหม่โอ้โหอันนี้เลยดีเลยไปต่อครับผมอันนี้จะเป็นขั้น3เหมือนกันนะครับผม ใช่ไหมอันนี้เป็นขั้น3เหมือนกันนะถ้าเป็น Beetroot ส่วนใหญ่จะเป็นขั้น3นะครับ ผมทำไว้เรียบร้อยแล้วนะ Beetroot จะเป็นขั้น3นะครับผมส่วนที่อื่นจะเป็น ขั้นอื่นๆอุ้ยได้ Grandmaster Sprinkler โอเค อันนี้จะเป็นขั้น1ครับบลูเบอรี่อันนี้ เอ้า กดผิดอีกแกะ ได้ advance นะบลูเบอรี่จะเป็นขั้น1นะครับผม โอ้ย อันนี้ได้ reclaim uncommon ครับผม อ่ะ ต่อไปบีทรูทขั้น3ครับ โอ้ย ได้ exotic มาครับ โอเค อันนี้เป็นเห็ดขั้น1ครับ เอ้ย มันไม่มีโกอเอ้ย มันไม่มี claim all เหรอ อ๋อ ได้15 lantern อ่ะ ผมจะทำนี้ไปเรื่อยๆนะทุกคนก็ ไปดูเรื่อยๆครับ อ๋อได้มาอีกแล้ว อยากได้ให้มันสักประมาณ10แพ็คอะ เอ้ย เออ ขออีกนิดนึง ขออีกนิดนึง โอ้ย jungle egg แต่มันเสียดายที่มันได้แค่1อันนะ หรือเป็นเพราะว่าผมใช้เป็น บีทรูทด้วยแหละ ก็เลยนี่นะ แต่ก็มันเป็นอันเดียวที่เก็บ ก็จะเป็น3อันสุดท้ายนะสำหรับไอ้เลเวลไอ้ขั้น3นะ มา บีทรูทขั้น3อุ้ย เอานี่ก่อนแล้วกันอะไรอัน1โล1โล4ไปได้แพ็คมาไอ้แพ็คไอ้นี่นะแพ็คลุงผมเรียกว่าแพ็คลุงนะครับทุกคน ต่อไปฮะ ได้โอ้โหแพ็คใหม่ครับและเนี่ยอันท้ายขอแพ็คลุง ไม่ได้ได้ bug egg นะก็โอเคนะครับผมก็ได้มาเยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับผม bug egg ผมนี่อันนี้ได้เพิ่มมาน่าจะประมาณ10กว่าอันนะอันนี้ไม่เกี่ยวกันที่มีอยู่แล้ว แล้วก็จะมีแพ็คใหม่นะครับผมแพ็คใหม่มี50อันเลยโอ้ยได้เยอะมาก แล้วก็ตามด้วย level up level up ผมได้มา4อันนะครับผม แล้วก็ Grandmaster Sprinkler ใช่ไหมผมได้มา9อัน ว้าว ดีนะเนี่ยอันนี้ดีมากดีมากแล้วก็จะเป็น อันนี้ไม่แน่ใจครับผม แต่ก็โดยรวมประมาณนี้นะ สำหรับของใหม่มันมีแล้วอุ้ยเปิดเลยเหรอ โอเคได้ของกลางเลย โอเคขออนุญาตดูก่อน โอเคได้ประมาณนี้อ๋อ jungle egg ใช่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  jungle egg ได้มาโอ้โห10กว่าฟองนะครับผม โอเคเลยนะเดี๋ยวเราเปิดแพ็คนี้กันดีกว่าครับผมแบบรวดเร็วไป อุ้ยได้ urchin แล้วทุกคน โอ้ย สุดยอดมากๆครับไปอวดแฟนก่อนแฟนผมก็ทำต้น urchin ยักษ์แล้วนะ ก็ประมาณนี้ครับผมแต่ตอนนี้ผมจะให้ท่านดูนี่โอเคก็ไปขิงมาแล้วนะครับผมแต่แฟนผมเปิดได้ภายใน5ไอใน15แพ็ค นะครับมันก็ขิงไม่ได้ฮะ คนนี้เขาดวงดีกว่าแต่ผมได้แล้วผมไม่ต้องเปิดต่อปะไม่ต้องเปิดต่อแล้วปะ เออไม่จำเป็นต้องเปิดต่อนะครับทุกคนนะจริงๆอ่ะเปิดอีกสัก10แพ็คสุดท้ายก่อน โอเคปะผมเก็บ30แพ็คไว้เปิดในตอน สัปดาห์หน้าแล้วกันนะครับผมหรือไปเปิดเล่นเอง อันนี้เราจะเข้าสู่การเปิด แพ็คนี้กันนะครับผมแพ็คลุงไป เข้าแพ็คลุงคือแบบไอ้นี่เลย แบบเข้าแพ็คลุงลงเออชินโหชิลเลย ไปฮะเรื่อยๆฮะ โอ้โหมันก็เออชินออกไปบ่อยอยู่นะเพราะว่ามันเปอร์เซ็นต์ออกมันง่ายกว่าใช่ไหมเพราะว่ามันปรับเปอร์เซ็นต์ใช่ป่ะมันเป็นเปอร์เซ็นต์จาก 4.35 เป็น 9 เลยนะโอเค ก็ไม่แปลกที่มันจะออกเห็นให้เห็นบ่อยๆนะนั่นมันออกง่าย แต่ไออยากได้แพ็คลุงอ่ะผมไม่เคยได้แพ็คลุงเลยนะทุกคน แบบไม่เคยเข้าไป rainbow pack เลย ซึ่งเหมือนจะไม่ได้ด้วยฮะแต่ไม่เป็นไรเราได้ของใหม่มาอุ้ย ได้เออชินอีกต้นหนึ่งครับทุกคนก็อีกไปเลยไปต่อเลย ง่ายไม่ได้นะครับผม โอเคก็เป็นยังไงบ้างครับผมทุกคนสำหรับอีเวนต์นี้ทุกคนคิดว่ายังไงครับผม ถ้าทุกคนชอบอีเวนต์นี้นะผมให้พิมพ์บวก1ถ้าไม่ชอบให้พิมพ์บวก2นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปหน้าเนี่ยผมขอ spoil ก่อนนะครับว่าผมจะทำ ต้นเมเปิลเรซินยักษ์นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไว้ดูกันอีกทีนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันนะผมสวัสดีครับบ๊ายบาย